มีแก่ท่านผู้ที่ได้รับชมและก็ได้รับฟังทุกท่าน วันนี้จะพาท่านมาศึกษาธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า จากหนังสือพระไตรปิฎกพุทธวจนบทธรรมเล่มที่เก้า วันนี้เรามาทำความเข้าใจที่ไม่มีโศก หรือที่พุทธองค์ได้ตรัสในหมวดนี้ว่าทำความเข้าใจเกี่ยวกับอาหาร เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีอาหารมันมีความเกี่ยวเนื่องกัน ก็จะได้เข้าใจต่อจากเมื่อวานเราพอได้เข้าใจแล้วว่าที่ไม่มีทุกข์ไม่มีโศกที่ ที่ใดก็ตามที่มันไม่มี ความเกี่ยวข้องทางวิญญาณแล้วที่นั้นก็จะไม่มีทุกข์ไม่มีโศก ในวันนี้เรามาศึกษาในเรื่อง อาหารซึ่งมันมันมีของมัน โดย โดยธรรมโดยธรรมชาติ ในวันนี้พุทธองค์ได้ทรงตรัสว่าภิกษุทั้งหลายถ้าไม่มีราคะ ความกำหนัด ไม่มีนันทิความเพลินไม่มีตัณหาความอยาก ในกะพลีกาลาหารอาหารคือคำข้าวแล้วไซ วิญญาณก็เป็นสิ่งตั้งอยู่ไม่ได้เจริญงอกงามอยู่ไม่ได้ในกะพลีกาลาหารนั้น วิญญาณตั้งอยู่ไม่ได้เจริญงอกงามอยู่ไม่ได้ในที่ใดการหยั่งลงแห่งนามรูป ย่อมไม่มีในที่นั้นการหยั่งลงแห่งนามรูปไม่มีในที่ใด ความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายย่อมไม่มีในที่นั้น ความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายไม่มีในที่ใดการบังเกิดภพต่อไปย่อมไม่มีในที่นั้น การบังเกิดภพต่อไปไม่มีในที่ใด ชรามรณะต่อไปย่อมไม่มีในที่นั้น ชรามรณะต่อไปไม่มีในที่ใดภิกษุทั้งหลายเราเรียกที่นั้นว่า เป็นที่ไม่มีโศกไม่มีทุรีไม่มีความคับแค้นดังนี้ นี่คือที่ไม่มีโศก ไม่มีทุรีไม่มีความคับแค้น เรารู้แล้วว่าที่ออกจากรักคืออานาปานสติกายคตาสติ ตรงนี้ก็เหมือนกันถ้า จะไปสู่ที่ไม่มีโศกไม่มีความคับแค้นก็มีอานาปานสติ ตัวนี้เอง ทีนี้เรามากลับมาดูในคำคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมเป็นธรรมที่ อาศัยกาลและกันเกิดขึ้นทั้งหมดเลย ในเรื่องนี้พระองค์ทรงอุปมาว่า เปรียบเหมือนเรือนยอดนะหรือศาลายอดที่ตั้งอยู่ทางทิศเหนือหรือทิศใต้ก็ตามนะ เป็นเรือนที่ มีหน้าต่างทางทิศตะวันออกนะเมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นไปแล้ว ก็ส่องแสง เข้าไปทางหน้าต่าง นะเมื่อส่องแสงไปทางหน้าต่างแล้ว แสงทางทิศตะวันออกก็จะไปปรากฏอยู่ทาง <coughs> ฝาเรือนหรือพื้นเรือนทางทิศตะวันตก พระองค์ทรงตรัสถามภิกษุว่า ใช่หรือไม่นะภิกษุก็บอกใช่พระเจ้าข้านะแสงนั้นจะ ลอดฝาเรือนจากทางทิศตะวันออกตะวันออกนั้นตกทางทิศตะวันตกนะ แล้วพระองค์ก็ทรงตรัสต่อไปว่าอ้าวถ้าแสงนี้ถ้าเราเอาพื้น ฝาเรือนนี้เอาพื้นเรือนนี้ออกแสงจะไปตกไหนนะแสงก็จะไปตกที่พื้นดิน ถ้าเราเอาดินออกล่ะ แสงก็จะไปตกอยู่ที่พื้นน้ำถ้าเอาน้ำออกล่ะแสงก็ไม่มี อันนี้ก็คือกำลังอธิบายว่ามันเกี่ยวข้องกันอย่างนี้ถ้าวิญญาณมี นามรูปไม่มีนะวิญญาณก็ไม่มีนะ ถ้านามรูปมีวิญญาณไม่มีนามรูปก็ไม่มีเห็นไหมมันจะเกี่ยวข้องกันอย่างนี้ อันพระองค์จึงตรัสว่า กัพพลีกาลาหารเนี่ยอาหาร มันทำให้เจริญงอกงาม มันทำให้วิญญาณไปตั้งอยู่นะ ทีนี้เรากลับมาดูว่าทุกคนที่เกิดมาบนโลกนี้ต้องมีความเกี่ยวข้องกับอาหารใช่ไหม อาหารทางกายก็คือข้าวปลาอาหาร อาหารที่เรากินทุกวันเนี่ยเป็นอาหารเนี่ยท่านผู้รับฟังรับชมหลายตื่นมาก็ ถ้าเป็นอีสานก็เกียมนึ่งข้าวเกียมหุงข้าวใช่ไหมเกียมเกียมอาหารนี่แหละวิญญาณก็ไปเกาะที่อาหาร ไปเกาะที่อาหารแล้วก็เกิดพอใจและไม่พอใจพอใจก็อยากกินเยอะๆอย่างเงี้ย เนี่ยวิญญาณไปตั้งอยู่แล้ววิญญาณมันมีที่ตั้งอยู่แล้ว ความเจริญแห่งนามรูปก็มีในที่นั้นก็หมายความว่า เมื่อเรายังพอใจในการกินอยู่ร่างกายก็ต้องใหญ่ต้องอ้วนพีไปตามลำดับ เราสังเกตเด็กน้อยใครมีบุตรหลานเราจะเห็นว่า มันค่อยกินอาหารไปวันละ ช้อนวันละถ้วยวันละทัพพีเนี่ยมันก็ค่อยพัฒนาร่างกายใหญ่ขึ้นไปใหญ่ขึ้นไปเห็นไหมฮะ เนี่ยพระเจ้าว่าเนี่ยเพราะอาหารนี่แหละวิญญาณก็มีที่ตั้งอยู่เนี่ย เมื่อวิญญาณมีที่ตั้งอยู่นามรูปมันก็มีที่เจริญงอกงามเมื่อเจริญงอกงามสังขารนี่ก็มีต่อไปมีต่อไปซึ่ง มันก็เป็นภพเป็นชาติต่อไปอย่างเงี้ยเนี่ยพระเจ้าบอกว่าเพียงแค่ ละราคะ ราคะความกำหนัดยินดี ไม่มีใครหรอกบอกว่า เด็กน้อยมันยังมีราคะมีความกำหนัดยินดีเลย ยังมีความพอใจยังมีความเพลินเห็นไหมโยมสังเกตดูสิเด็กน้อยมัน ถ้าเราให้ของให้อะไรมันก็มีความกำหนัดยินดียึดมั่นถือมั่นของมันนั้น มันก็เพลิน เพลินในการเล่นเพลินในการ สนุกสนานของของของเด็กน้อยอย่างเงี้ยก็นั่นที่ก็คือความเพลินถ้ามีความกำหนัดยินดีพอใจแล้วจะมีความเพลิน ทำไงพ่อแม่ขี้เกียจพาลูกไปทำกิจกรรมงั้นก็เอาโทรศัพท์ให้เด็กดู เด็กก็ดูการ์ตูนก็เพลินอยู่กับรูปตาก็มอง จ้องอยู่ตรงนั้นอย่างเงี้ยเห็นไหมมันเพลินนะพอเพลินแล้วก็อยากอยากดูอีก อยากเห็นอีกเห็นไหมฮะเป็นตัณหาอย่างเงี้ย ตัณหาตัวนี้แหละพุทธเจ้าก็บอกว่าไม่ว่าจะเป็นตัณหาในรูปในเสียงในกลิ่นในรส ในโผฏฐัพพะเหล่านี้พุทธเจ้าว่านี่คือเป็นที่อยู่ของวิญญาณ มันมีที่อยู่ของวิญญาณเมื่อเราให้อาหารทางปัญญาเจริญงอกงามอยู่ด้วยการดูการ เห็นอย่างเงี้ยมันก็เจริญงอกงามอยู่ตรงนั้นอย่างเงี้ย แต่ถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้ล่ะ ไม่มีราคะไม่มีนันทิไม่มีตัณหาในคำข้าวก็ตายนั่นเองเนี่ย คนป่วยจะตายเนี่ยเขาไม่กินข้าวนะไม่กินอาหารอะไรทั้งสิ้นแหละ มีแต่หมอนี่แหละจะเคี่ยวเข็นให้เขากินก็โดยการทำเป็นอาหารเหลวบ้าง ใส่เข้าไปในสายยางบ้างเพื่อให้คาดขันนี่มันกินแต่ว่า ถ้าคนเขาจะตายจริงๆเนี่ยไม่เอาแล้วกับปริกาอาหารอาหารคือคำข้าวไม่มีแล้วไม่เอาแล้ว ไม่ยินดีพอใจวิญญาณไม่ไปตั้งอยู่กับรูปนี้แล้ว เมื่อวิญญาณไม่ตั้งอยู่กับ <coughs> นามรูป กายนี้ก็แตกสลายที่ที่เราเรียกกันว่าตายเห็นไหมฮะ อันเนี้ย <coughs> มันเกี่ยวข้องกันเลย <coughs> ทุกวันที่เราอยู่ได้เพราะอาหารใช่ไหมหมดอาหารเราก็ตาย อาหารของกายคือข้าวปลาอาหารน้ำเนี่ยอากาศที่ว่าดินน้ำไฟลมเรากินอยู่กินลม วันละหลายหลายพันลิตรนะ กินน้ำวันก็หลายลิตรกินข้าววันหนึ่งก็หลายกิโลเห็นไหมฮะมันเป็นอย่างเนี้ย แต่ถ้าเราไม่มีอาหารมันก็วิญญาณก็ตั้งอยู่ไม่ได้เมื่อตั้งอยู่ไม่ได้มันก็ไม่มีที่เกิดแต่ถ้ามันมีวิญญาณมีตั้งอยู่มันก็มีเกิดเกิดเกิดต่อไปเกิดดับเกิดดับต่อไปอย่างเงี้ยทำไมเรากินอาหารกินแล้วกินเหล้า กินวันนี้แล้วเอ้า ถ่ายอุจจาระปัสสาวะออกไปเอ้าพรุ่งนี้ก็เอาอีกอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะมันมันสืบต่อ นามรูปนี้ต่อไปอย่างเงี้ยแต่ถ้าไม่มีราคะความกำหนัดยินดีในอาหาร ในอะไรทั้งหมายทั้งมวลแล้วก็ ก็เจริญงอกงามแห่งสังขารก็ไม่มีอย่างเงี้ย มาไม่มีราคะเป็นอาหารของตัณหา เป็นอาหารของนันทิมันจะเกี่ยวเนื่องกันพวกท่านผู้รับฟัง เราสังเกตเลยถ้าสิ่งนี้มีสิ่งนี้จะมีเห็นไหมฮะ ถ้ามีราคะเนี่ยความกำหนัดยินดีความพอใจที่ไหน นันทิความเพลินจะมีที่นั่นเห็นไหมฮะ เราสังเกตดูเราเพลินกับบุตรกับหลานกับสามีภรรยากับทรัพย์สินเงินทองกับการกินการเล่นเห็นไหม ถ้าพอใจมี กำหนัดยินดีตัณหาเกิดเมื่อตัณหาเกิดนันทิความเพลินจะมี เพลินอยู่นั่นแหละเอ้า บางคนเพลินเล่นโทรศัพท์ เพลินแชทไลน์เพลินเอ้าหมดเวลาไปแล้วเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงอ้าวเนี่ยเพลินเห็นไหมฮะ พอมีความเพลินแล้วตัณหาความอยากก็จะมี พอมีตัณหาความอยากก็จะมีก็นั่นแหละก็ในอาหาร ที่พระเจ้าว่าอาหารทางตาคือรูปเห็นไหม อาหารทางหูคือเสียง อาหารของจมูกคือกลิ่น อาหารของลิ้นคือรสอาหารของกายคือเย็นร้อนอ่อนแข็ง อาหารของใจคือธรรมอารมณ์ความรู้สึกนึกคิด ตราบใดถ้าเรายังมีสิ่งเหล่านี้อยู่ภพใหม่ต่อไปก็มี แต่ถ้าเราไม่มีสิ่งเหล่านี้ล่ะภพใหม่ต่อไปก็ไม่มีนะมันไม่มีที่จะเกิดไม่มีที่จะไป มันก็เหมือนแสงที่พระเจ้าทรงอุปมานั่นแหละ แสงถูกพื้นฝาฝาบ้านเมื่อเอาฝาบ้านออกก็ไปถูกดินเมื่อเอาดินออกก็ไปถูกน้ำถ้าเอาน้ำออกแสงก็ไม่มีทั้งทั้งที่แสงมันมีแต่มันไม่มีฉากไม่มีที่ปรากฏไม่มีที่กระทบอย่างเงี้ย อันพระเจ้าบอกว่าผัสสะเนี่ยถ้ามีกระทบแล้ว สิ่งนั้นจะมี ถ้ามีตามีรูปมีจักขุวิญญาณไปรับรู้รูปจะมี แต่ถ้ามีตามีรูปจักขุวิญญาณไม่ไปรับรู้รูปนั้นก็ไม่มีเห็นไหมฮะ ถ้าเราไม่มีความพอใจในการจะดูอ่ะ ก็ มันก็ไม่มีความเพลินที่จะดูทางตาอย่างเงี้ย แต่อย่าลืมนะว่าถ้าเราไม่มีตาดูมันก็ไปทางเสียงอีกไง ถ้าไม่มีทางเสียงก็ไปทางกลิ่นอีกไม่มีทางกลิ่นก็ไปทางรสอีกไม่ไปทางรสก็มีทางกายอีกไม่งั้นก็ไปทางใจเห็นไหมฮะ อันนี้เป็นบทธรรมที่เราต้องเรียนรู้ถ้าเราเข้าใจสิ่งเหล่านี้ พุทธเจ้าบอกวางความพอใจกำหนัดยินดี วางยังไงอ่ะ พุทธเจ้าว่าจิตนี้เมื่อจะน้อมนึกไปถึงกามคุณทั้งห้าในอดีตก็ตามในอนาคตก็ตามในปัจจุบันก็ตาม วางสิ่งเหล่านั้นวางความกำหนัดยินดีแล้วมาอยู่กับลมอยู่กับกาย เมื่อมีสติอยู่กับลมอยู่กับกายนั้นที่ความเพลินต่อความพอใจก็ไม่มี เมื่อนั้นที่ความเพลินไม่มีตัณหาคือความอยากก็ไม่มีอย่างเงี้ยอันนี้คือการดับแบบ แบบพระพุทธเจ้าคือดับอานาปะดับด้วยอานาปานสติถ้าเราทำได้นะ พระเจ้าว่าที่นั้นไม่มีโศกไม่มีทุลีไม่มีความคับแค้นก็นิพพานนั่นเองคือที่ที่ ไม่มีความคับแค้นแต่การที่เราอยู่ครองเรือนเนี่ย ไม่มีความคับแค้น โยมสังเกตดูสิเอ๊ะเราก็แต่ก่อนนะเรา เป็นเด็กน้อยเนี่ย มีรถอยู่คันเดียวเราก็เล่นอยู่ได้ทั้งวัน หรือมี กะลามะพร้าวหรือมีกระป๋องอะไรเราก็เล่นเพลินอยู่ทั้งวัน แต่ทำไมเราโตมาแล้วเรามีตั้งหลายๆอย่างมีข้าว มีปลามีบ้านมีเรือนมีไร่มีนามีทรัพย์สินเงินทองมากมายเอ๊ะทำไมไม่มีสุข แต่เด็กน้อยเขาทำไมมีสุขมีของเล่นชิ้นสองชิ้นเขาก็มีความสุข แต่เราเติบใหญ่มามีอะไรมากมายไม่มีสุข เนี่ยเนี่ยเราต้องกลับไปคิดก็เพราะว่าเราหลงยึดสิ่งนั้น และหลงไป เพลิดเพลินกับสิ่งนั้นเนี่ย ถ้าเราเพลินสิ่งใดพระเจ้าสิ่งนั้นจะเป็นความโศกอ้าวสมมติเราเพลินพอใจกับ ลูกหลานถ้าเกิดลูกหลานล้มหายตายจากเจ็บป่วยจะเป็นความโศกเศร้าเสียใจขึ้นมาทันที ความโศกเศร้าเสียใจพระเจ้าเป็นธุลี เป็นเหมือนขี้ฝุ่นละอองเป็นเหมือนที่ ทำให้คับแค้นระคายเคืองพระเจ้าเมื่อมีธุลีแล้วจะมีความคับแค้นเห็นไหมฮะ ความคับแค้นคับแคบของกายของใจก็จะมี เราอยู่กับสามีภรรยาเนี่ยโยมสังเกตมันจะมีความโศกมีธุลีมีความคับแค้นอยู่ตลอด มันไม่มีการโปร่งโล่งเหมือนกัน อยู่คนเดียวหรือปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ย โยมลองสังเกตดูก็ได้เราเคยอยู่ด้วยกันสามีภรรยาเนี่ยวันใดวันหนึ่งสามีก็ไปทำงานอีกที่เราก็ไปทำงานอีกที่เราอยู่คนเดียวเรามีความรู้สึกว่าโปร่งโล่ง มันไม่คับแค้นต้องคอยระมัดระวังอย่างเงี้ย ที่พระเจ้าบอกโอ้เรานี่แหละ อยู่ผู้เดียวนี้มีความสุขเพราะว่าการอยู่ผู้เดียวไม่ต้องไประมัดระวังเรื่องอิริยา หรือการจะผายลมหรือการจะทำอิริยาอื่นๆ ซึ่งเมื่ออยู่กับฝูงชนเราต้องระมัดระวังเหล่านี้อย่างเงี้ย แม้แต่จะผายลมเราก็ผายลมแบบมีความสุขไม่ต้องคอยกระมิบกระมีระมัดระวังอย่างเงี้ย แม้แต่การจะเดินจะนั่งจะนอนเราก็มีความสุขก็ไม่ต้องระมัดระวังเนี่ย แต่ถ้าเราอยู่กับคนสองคนสามคนสี่คนห้าคนสี่คนต้องระมัดระวังกายนะ นะพระเจ้าว่ามันเป็นความคับแคบคับแค้นอย่างเงี้ย อันพระเจ้าจึงสอนให้ภิกษุเป็นผู้ยินดีอยู่ผู้เดียว ยินดีในที่วิเวกเนี่ยเมื่อเราอยู่ผู้เดียวยินดีในที่วิเวกทางกายวิเวกทางจิตแล้ว เราจะเห็นธรรม ของพระผู้มีพระเจ้าว่าที่พระองค์ตรัสว่าอ๋อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี สิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้ย่อมเกิดขึ้นสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีสิ่งนี้ดับไปสิ่งนี้ก็ดับไป อันนี้ก็คือบทธรรมที่อยากจะฝากท่านผู้รับฟังรับชมทั้งหลาย ที่เราทุกข์ยากทุกวันที่เรามีโศกมีทุลีมีความคับแค้นเพราะเรามีความพอใจ แล้วก็มีความเพลินอยู่ยังมีความอยากอยู่ อยากในอาหารการกินด้วยเนี่ยอยากในอะไรอื่นๆมากมายเมื่อเรายังมีตัวนี้อยู่ภพใหม่ต่อไปก็มีแต่เมื่อไรก็ตามเราละความอยากความเพลินความ พอใจเนี่ยมันก็จะหมด อันนี้ผู้เจ้าว่าอินทรีย์ตัวนี้จะดีช่วงไหนผู้เจ้าว่าช่วงใกล้ตายช่วงป่วยหนักช่วงใกล้ตายตัวเนี้ยมันจะละ ราคะละนันทิละตัณหาในกัปปลีกลาหารได้อย่างเงี้ย อันนั้นก็ต้องไปรอตอนใกล้ตายก็ได้นี่อินทรีย์ตัวนี้ก็จะเกิดขึ้นจะทำให้เรา แต่เราต้องศึกษาเรียนรู้ไว้ก่อนว่าสิ่งนี้มีสิ่งนี้ จึงมีสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้จึงเกิดขึ้น สิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีสิ่งนี้ดับไปสิ่งนี้ก็ดับไปไม่มีบทธรรมอันใดอื่นไปยิ่งกว่านี้ถ้าสิ่งนี้มีสิ่งนี้จะมี ถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้จะเกิดขึ้นถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็จะไม่มีถ้าสิ่งนี้ดับไปสิ่งนี้ก็จะดับไป โยมใคร่ครวญบทธรรมอันนี้ให้ดีแล้วก็กลับไปหา ตัวเองว่าเออทุกวันที่เราอยู่ทุกวันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพื่อบุตรเพื่อสามีเพื่อ พ่อเพื่อแม่อยู่เพื่ออะไรล่ะก็เพราะราคะนี่เองความพอใจความกำหนัดยินดีไง แล้วก็เพลินอยู่กับ สิ่งนั้นๆเพลินอยู่กับกิจการนั้นๆเพลินอยู่กับการงานนั้นๆไง เมื่อมีผลตัณหามันก็มีไงแต่ถ้าเราไม่มีความพอใจไม่มีนันทิความเพลินไม่มีตัณหาความอยากก็หมดนั่นแน่วิญญาณก็ไม่มีที่ตั้งอยู่ ก็เหมือนแสงกับพื้นนั่นแหละ ถ้าไม่มีฝาบ้านไม่มีพื้นเรือนแสงก็ไม่มีเห็นไหม เอาแสงไม่มีบนฝาเรือนเอาถูกดินถ้ามีดินแสงก็มีแต่เอาดินออกแสงก็ไปอยู่ในน้ำถ้าเอาน้ำออกแสงก็ไม่มี อันนี้เป็นหลักสัจธรรม เชื่อมโยงไปหา อิทัปปัจจยตาสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี สิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้ย่อมเกิดขึ้นสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีสิ่งนี้ดับไปสิ่งนี้ย่อมดับไป สิ่งสิ่งนี้คืออะไรก็คือ นามกับรูปนั่นเอง นะวิญญาณกับนามรูปนั่นเองนะ ก็หวังว่าท่านทั้งหลายคงจะเข้าใจในบทธรรมบทนี้และก็คอยฝึกคอยวางต่อไป เป็นไปได้ไม่ใช่ว่าพูดนี้เป็นไปไม่ได้โอ้ราคะละก็ยังไม่ได้เรายังหนาแน่นด้วยราคะ พระเจ้าละได้ ความเพลินเหมือนกันก็ละได้ ตัณหาเหมือนกันก็ละได้ พอถึงจุดจุดหนึ่งเราได้สั่งสม ธรรมะคำของพระพุทธเจ้าไว้มากมีอาวุธมากพอถึงเวลา จุดจุดหนึ่งเราจะละราคะนันทิตัณหาได้ งั้นท่านทั้งหลายอย่าไปท้อแท้โอ้เราอยู่ทุกข์ยากเบียดเสียดอยู่กับบุตรกับสามีกับการงาน กับทรัพย์สินเงินทองโอ้ยคงออกไม่ได้อ่ะ มันต้องมีได้นะ คนที่ออกจากตรงนี้ได้มีเยอะเป็นโสดาบันสกทาคามีอนาคามีเป็นพระอรหันต์ก็มีนะ จึงขอฝากบทธรรมนี้ให้ท่านทั้งหลายได้พิจารณาขอโมทนาขอเจริญพร